อินโฟเล่าเรื่องเศรษฐกิจจังหวัดตาก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมเศรษฐกิจจังหวัดตาก เทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจจังหวัดโดยรวมมีสัญญาณหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เป็นผลจากด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละ สิบเก้าจุดสอง ด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า และการจ้างงานในจังหวัดหดตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง โดยเศรษฐกิจด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละ สิบเก้าจุดสอง เป็นผลจากดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ ห้าสิบสามจุดหนึ่ง จากมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรแม่สอดหดตัวร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้า ซึ่งมูลค่าการส่งออกที่ลดลงได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทเม็ดพลาสติก โทรศัพท์มือถือพร้อมอุปกรณ์ น้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ และเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ขณะที่มูลค่าการนำเข้าผ่านด่านศุลกากรแม่สอดขยายตัวร้อยละ สิบแปดจุดสาม ซึ่งมูลค่าการนำเข้าที่เพิ่มขึ้นได้แก่ มูลค่าสินค้าประเภทแร่พลวง น้ำมันหล่อลื่น เศษทองแดงเก่า และรถยนต์เก่าใช้แล้วนำเข้ามาเพื่อปรับสภาพและส่งออก และดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ ยี่สิบสามจุดเจ็ด จากภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทุกประเภทหดตัวร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่ และจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนหดตัวร้อยละ สามสิบสามจุดแปด ขณะที่ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสาม จากรายจ่ายลงทุนส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสอง รายจ่ายปีก่อนส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดเก้า และรายจ่ายประจำส่วนภูมิภาคขยายตัวร้อยละ หกจุดศูนย์ และดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด จากจำนวนธุรกิจนิติบุคคลที่ขอจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ หกจุดสี่ จำนวนทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสอง และปริมาณสินเชื่อคงค้างขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม ขณะที่เศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด เป็นผลจากดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์ จากปริมาณผลผลิตแร่โซเดียมเฟลสปาและหินปูนเพื่อการก่อสร้างขยายตัวร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ด จำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดศูนย์ ปริมาณการใช้น้ำประปาภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สี่จุดเจ็ด ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า จำนวนแรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสาม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง และดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ สองจุดศูนย์ จากปริมาณผลผลิตข้าวขยายตัวร้อยละ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จุดสอง และปริมาณผลผลิตมันสำปะหลังโรงงานขยายตัวร้อยละ แปดสิบหกจุดเก้า ประกอบกับการขยายตัวด้านปศุสัตว์ของปริมาณสุกรและโคเนื้อ ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ สิบหกจุดสี่ จากยอดขายจากธุรกิจค้าส่งค้าปลีกเป็นสำคัญ โดยมียอดขายจำนวน หกพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า จากหมวดอาหารและเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ ได้แก่สินค้าประเภทผักและผลไม้ เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ไข่และผลิตภัณฑ์จากนม และการจ้างงานในจังหวัดหดตัวร้อยละ หนึ่งจุดสอง ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ ขอบคุณค่ะ